โอ้
มาเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์จริงๆเลยสวัสดีครับทุกท่านขอบคุณครับขอบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านเชิญค่ะเชิญนั่งค่ะ
ใจอะเชิญนั่งเลยครับ
มากันเยอะแยะไปหมดเลยให้กำลังใจเต็มที่เลยเชิญค่ะ
เชิญนั่งครับ ครับ คงต้องเริ่มคุยกันกับที่คุณประเสริฐแล้วนะครับว่าเห็นอะไรครับในตัวของคุณน้องโหน่งได้ชวนมาร่วมทีม
จ้ะ ไม่เอานี่
หืมหมั่นไส้ทำตัวอย่างเป็นนางสาวไทยเนี่ยนี่อีมนเมื่อไหร่อีโหน่งเนี่ยมันจะเลิกกัดฉันสักทีอะยะ
ก็คือว่า ถ้าจะพูดกันจริงเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า
ก็แล้วเมื่อไหร่แกจะเลิกสนใจมันบ้างสักทีล่ะ
ตัวโหน่งเนี่ย เป็น
ฉันเห็นแกชอบตามข่าวมันจังเลยแล้วก็มาดิ้นพลาดพลาดพลาดมันโดนแย่งผัวอย่างนี้ทุกทีอะ
ต้นแบบ เป็นสัญลักษณ์ ของคำว่าสตรีเหล็ก
หืมน้องโหน่งอะ
ถ้าสตรีเหล็ก
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
ผมว่า
ว่าใครอะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีคำว่าสตรีเหล็กขึ้นมาแน่นอน
เป็นเพื่อนแท้
นะและในแง่ของเขาเองผมก็มองว่า
แหละ นี่ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะตอนมาทำงานอ่ะเจอคนงานหน้าเน่าแต่เป้าเลิศหน่อยเนี่ยมันก็กินซาจนโดนไล่ออกจากงานอย่างนั้นน่ะพอพวกเราเนี่ยมารวมทุนเปิดร้านข้าวแกงให้มันเนี่ยนะมัน
คงไม่มีใครสู้เขาได้ เขาสุด แล้วนี่จะจะมีรูปแบบ อ๋อมีแน่นอนครับสิ่งที่ผมวางแผนหรือว่า
มันก็ดันเอาเงินเนี่ย ไปซองผัวซะจน
วางโครงการไว้ยังอีกเยอะ
ร้านข้าวแกงก็เจ๊งเป็นแบบนี้หมดแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนอ๋อ
นี่แกจะไปโทษมันมากก็ไม่ได้หรอกนะ
แต่ในฐานะที่ฟอร์มทีมใหม่เนี่ย
ก็คนมันไม่มีงานทำอะ
โอสถเนี่ยอยากทราบเหมือนกันค่ะว่าวิสัยทัศน์ในการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะไอ้ไอ้ไอ้สโมสรเนี่ยมันให้ทั้งงานทั้งเงินเป็นใครใครก็เอาทั้งนั้นน่ะเนี่ย
วางทีม วอลเลย์บอลเนี่ยจะเป็น
พูดแล้วจะตกใจ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ยังให้ทุนเลยอีสามตัวนั้นด้วยรู้ป่ะ
คือ ผมมองว่า
นี่นะ ถ้าอีเจ๊เปียไม่หนีผัวไปสิบสองปันนาเนี่ยนะฉันน่ะจะให้เจ๊เปียนะจัดการพวกมัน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 ให้
ถ้าโลกเนี่ย ทีมแมน ประเทศไทย ต้องมี
ให้เข็ดซะ
หรอ แกจะให้อีเจ๊เปียมันทำอะไร
หมายความว่า
ให้อีเจ๊เปียมันบอกอีโหน่งเนี่ยให้เลิกด่าแกหรือไง
วอลเลย์บอลจะต้องเป็นวอลเลย์บอลแบบมืออาชีพ
หรือว่า
นะฮะ
ไปบอกให้อีโหน่งเนี่ยมันกลับมาเล่นวอลเลย์บอลกับแกอย่างเดิม
มีการแข่งแบบเรื่องเป็นราว นะและที่สำคัญ
ฮึม
ที่ประเทศไทยก่อน
ฮึม ฮึม
และทีมนี้ก็จะเป็นทีมแรก
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ
ที่
ต่อให้เอาตุ้ยธีรพัฒน์เนี่ยมาฉุดกระชากลากถูฉันยังไงเนี่ยนะฉันน่ะก็ไม่ยอมร่วมทีมวอลเลย์บอลกับอีก
นำชัยชนะ
รอคอยนะครับที่จะได้เห็นว่า
อีกครกหินนั่นละอย่าง
ข้างหน้าในไม่นานนี้แหละนะครับ
หรอ
การกีฬาของไทยเราจะก้าวขึ้นสู่มืออาชีพกันสัก
นี่เจ๊
ที่ วอลเลย์บอล
หรือว่าเราจะไป
เรื่องมืออาชีพ
หายเจ๊เปียแล้วก็เผื่อจะได้ไอเดียอะไรเก๋ไก๋ชไนเดอร์เพอร์เฟกต์เทนดีไหม
นะครับ ครับ สามแล้วก็สามสาวแสนสวยคุณจูนคุณเอพริลและ
อืม สิบสองปันนาเหรอ
อืม
คุณเมย์นะครับขอบคุณมากเลยครับ
อีบ้า คืนฉันไปโดนไล่ออกแน่ สัส